ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าค่ะ ของที่รีสอร์ทหินตก นี่เลย บรรยากาศดีมาก จะไปเล่นน้ำกันที่สระเรากำลังจะเดินลงไปสระว่ายน้ำธรรมชาตินะคะ ของที่หินตก คือวิวดีมากค่ะ ระหว่างทาง ให้ดูจากมุมบนก่อนละกัน สวยมากเลย ดีเมื่อวานฝนตกน้ำก็เลย ไม่นึก เย็นมาก เย็นนะคะเราจะอยู่ในต้นไม้ นี่นะคะ เรากำลังจะกินอาหารเช้า ซึ่งตอนเก้าโมงแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆ เก้าโมงครึ่ง ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม ติ๊งติ๊งติ๊งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แพข้างล่างของหินตกค่ะ สวยมาก และที่สำคัญนะคะ น้ำไหลแรงมาก
เป็นท่าเรือของเขาตรงนี้ ขึ้นมาขึ้นเรือมา
ว้า ว ว้าว เมื่อกี้เรือผ่านไปค่ะ แล้วมันก็เลยเป็นคลื่น อ้า มาแล้ว ดูดูดู บรรยากาศที่นี่นะคะ สวยมาก เหมือนอยู่ทะเลใต้เลยอะ เหมือนอยู่กระบี่ จริงๆแล้วเขาห้ามลงเล่นน้ำค่ะ เราก็เลยนั่งอย่างนี้แทน <laughs> อืมค่ะข้างล่างเรากำลังจะเดินทางกลับห้องค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปสำรวจในห้องกันค่ะ ห้องพักจะเป็นแบบเต็นท์นะคะ นี่เต็นท์แบบซิป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับรีสอร์ทหินตกของเราเอง คนน้อยด้วย เหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆ สวยมากเลยอ่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแคว <laughs> อ๋อ อากาศดี วิวสวย เราต้องรีบหลบรถมอเตอร์ไซค์แล้วเราก็รีบไปกันเถอะ มอเตอร์ไซค์มาเยอะมากเลย ในการถ่ายรูปที่นี่นะคะ ก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์หน่อยค่ะ <laughs> เหมือนเราเมื่อกี้นะคะ ลุกแทบไม่ทัน <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านอาหารค่ะ ชื่อร้านว่า คีรีธาราค่ะ ริมแม่น้ำแคว ใกล้ๆกับสะพานไอ้เนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำแคว
เรามองไม่เห็นสะพาน
อืมทุกคนมาก
เป็นไงบ้าง <laughs> ทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ
มันเหนียวไปนิดนึง น้ำจิ้มแซ่บมาก อร่อย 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 อันนี้ผ่าน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ทางรถไฟมาให้หลบข้างๆนะคะ
เยอะมาก คือฝรั่งเขาสนใจเด็กมากเลย เด็กดีดกีตาร์ร้องเพลง นี่ไม่มีสะพานแล้วอยู่แต่คน จะบอกนะคะว่าที่นี่คนเยอะมาก
อ่าก็ทุกคนก็จะหยุดหยุดถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้วติดแต่คนไม่เห็นสะพาน เขาเป็นเป๊ปซี่เป็นน้ำแดงจริงๆด้วยอ่ะ ไม่ได้ของปลอมอ่ะ รสของแท้ดั้งเดิมมาก คือของจริงอ่ะ ต้องดูดให้มันปากแดง เทคนิคเทคนิคสกอยค่ะ
ตะกอย
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินไอติมมะพร้าวค่ะ ตะกี้คนเยอะมาก ขอบคุณค่ะ โอเค รสชาติน่ารัก น่ารัก น่ารัก อร่อย อร่อย ไม่หวานเกินไปค่ะ
เป็นแบบน้ำมะพร้าวจริงๆเนาะ
รสชาติอืม มันนุ่มนะ โอเคนะ
มันไม่ใช่กะทิอ่ะ มันเป็นน้ำมะพร้าวอ่ะ วันนี้เรากินกันกลางถนนมากเลย